สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะใกล้วันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลเข้ามาเต็มทีแล้ว 16 กรกฎาคม 2565 หลายๆคนยังไม่มีตัวเลขสวยๆในใจหลายๆคนก็มีมาบ้างแล้วนะคะแต่เราก็แอบส่องกันไปเรื่อยๆนะคะเผื่อถูกใจศิษย์หลวงพ่อเนืองนะคะซึ่ง 1 กรกฎาคมก็เข้าทั้งบนและล่างนะคะ 16 และ 17 ส่วน 16 กรกฎาคม 2565 นี้จะโดนใจหลายๆคนหรือไม่นะคะเลขเด่น 0 4 6 ชุด 2 ตัวจับเด่นๆเน้นๆก็จะเป็น 9 ชุดเหมือนเดิมค่ะ 02 05 09 42 45 49 62 65 69 งวดนี้0จะมาอีกหรือไม่นะคะหลายๆคนก็ยังชอบเลข0อยู่เนาะหลายๆคนก็แบบเฮ้ยเลข0หมดไปแล้วมั้งนะคะก็ ชอบตัวไหนนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญมากที่สุดเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาช่องของเราอัพคลิปใหม่ๆหาตัวเลขสวยๆมาลุ้นกันค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ